ตื่นเต้นมาก <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรด้วย ซ้อมมาเยอะ วันนี้เป็นวันก่อนขึ้นชก Idol Fight Season สาม เป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นเวทีการชกมวยครั้งแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้ จะอธิบายยังไงดีก็คือ ส่วนตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับการชกครั้งนี้กับโป้ง เดอะแฟดนั่นเอง การซ้อมของเราก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากๆ เจ็บบ้าง ซ้อมจนไข้ก็มีนะครับ แต่ก็ไม่มีไม่มีไม่มียอมแพ้ ไม่มีย่อท้อในระหว่างทางเลยนะ เพราะตอนที่ซ้อมเนี่ย ครูมวยก็ให้กำลังใจ อ่า พี่ฮวน เอ่อ ดี เอ็น มวยไทยยิมนะครับ ก็ให้กำลังใจทีมงานของพวกเราเนี่ยครับ ก็ให้กำลังใจในการที่ซ้อมครั้งนี้ยังดีเลย รวมถึงครอบครัวแล้วก็ที่บ้านด้วย แล้วก็ทุกอย่าง รวมถึงแฟนคลับด้วย อันนี้คนนี้ขาดไม่ได้เลย ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามมาจนถึงวันขึ้นชกแล้ว และขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้างาน แล้วก็ทั้งคนที่อยู่ที่บ้าน หรือว่าทั้งชมคลิปย้อนหลังก็ตาม ความรู้สึกก่อนขึ้นชกเนี่ยผมรู้สึกว่า ความตื่นเต้นน่ะมันไม่ค่อยมี เพราะผมรู้สึกว่ามันลงนวมบ่อย แต่ว่าพอขึ้นไปเวทีในวันที่ซ้อมขึ้นที่จะชกจริงๆ มันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นว่า เราจะต้องไปตื่นเต้นอะไร เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับที่อยู่หน้าคน แล้วก็อยู่ต่อหน้าคนอย่างนี้มาค่อนข้างที่จะบ่อย ในวันนั้นก็ผมก็จะทำให้เต็มที่ เต็มที่มากกว่าที่เคยทำ เพราะว่ามันมีโอกาสเดียวใช่ไหมล่ะ มีโอกาสเดียวผมก็ต้องคว้าโอกาสเดียวนั้นไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับตัวผมเองแล้วก็ จะทำให้เต็มที่มากๆ และในส่วนตัวของทีมฝั่งตรงข้ามหรือโป้งก็ผมก็อยากให้ทำให้เต็มที่ เพราะผมเอาจริงมาก เอาจริงและเอาจังมากๆ จะเอาเข็มขัดแชมป์ ก็ตามสไตล์ครับคุณผู้ชม ผมก็จะเอาเข็มขัดแชมป์มาแปะที่ข้างหลังผมเนี่ย นี่งานศิลปะพี่เอ็มก็มีแล้วงานนั้นงาน ถ้าจะเอา เข็มขัดมาไว้ข้างหลังสักอันนึงมันจะเป็นอะไรไปอะใช่ไหม ก็ฝากเสียงเชียร์ ให้เต็มที่ ผมก็จะทำเต็มที่ด้วยเช่นกัน เต็มที่มากๆ จะมีเซอร์ไพรส์น็อกในงานไหม ก็ฝากติดตามชม เอาจริงและเอาจังมากๆ ผมจะชกเป็นคู่แรกของวันที่ห้า สี่โมงเย็น แล้วเจอกันครับ โป้งเดอะแฟด สี่โมงตรง